ทางตอนเหนือเป็น ตำบลนายางครับ แล้วก็ทางซีกตะวันตก ทางซ้ายมือที่ท่านเห็นจะเป็นตำบลเขาใหญ่ แล้วก็ทางซีกตะวันออกทางขวามือที่ปรากฏในจอเป็นตำบลชะอำ แล้วก็หมู่บ้านที่เราได้มา ที่อยู่ในเขตการปกครองเหล่านั้นก็คือ หมู่บ้านโคกเศรษฐีตำบลนายาง แล้วก็ บ้านเขาไม้นวลตำบลเขาใหญ่ บ้านโคกเขาใหญ่โค้งเขาใหญ่ตำบลเขาใหญ่ แล้วก็ บ้านหนองตะพดตำบลชะอำซึ่งตำแหน่งของ ชุมชนจะอยู่นอกเขตนอกแนวเขตที่เราไปสำรวจที่เรากำหนดไว้นะครับ ส่วน
เอาเส้นทางอยู่นู่น
ปัญหาก็คือว่าเมื่อเราไปสอบถามข้อมูล เรายึดตรงที่ว่า
เออ นี่กับผมก็มานี่
เราไปหาผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้าน แล้วเราไปในเวลาที่ท่านผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ เราจึงได้ข้อมูลจำนวนประชากรจำนวนครัวเรือนมาจากเทศบาลตำบลหรือทางอบต นะครับ ส่วนการ ปฏิบัติงานก็เดี๋ยวให้ทางน้อง เป็นคนอธิบายในการทำงาน
ค่ะ
เก็บวัดมาด้วยเก็บหมด
ค่ะ ชื่อสุวลีทองขอนค่ะ จากศูนย์อุบลค่ะ สำหรับกลุ่มเรานะคะ ก็ ได้รับมอบหมายให้ไปจับตำแหน่งพิกัดชุมชนในระยะ 1 กิโลเมตรจาก ขอบเขตของ วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ ก็จากภาพจากจอก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่เราเก็บมานะคะ โดยใช้ GPS รุ่น 76 นะคะ ก็จะมี error อยู่แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวหนูเองคือไม่เคยใช้รุ่นนี้ก็เลย ลำบากนิดนึง แล้วก็ อันนี้เป็นจุดที่เราได้มานะคะ คือตอนแรกด้วยความที่เราไม่ได้ เอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะคะ ไม่ได้ทำ real time ก็เลยทำให้ได้จุดที่อยู่ข้างนอกเขต buffer มาด้วยนะคะ ก็เมื่อเราได้จุดพิกัดมานะคะ เราก็อาศัยจากการ เลคเชอร์จดข้อมูลดิบมานะคะ พิกัดจากการที่เรามาก็ มาพิมพ์ลงใน Excel แล้วก็ add get พิกัดเข้ามานะคะทำขึ้นเป็น shapefile ออกมาค่ะ ก็เราก็จะข้อมูลที่เราเก็บนะคะ ก็คือออกแบบไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็จะมี ตัวโค้ด ID นะคะ จะเป็นบอกหมู่ ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่ที่เท่าไหร่ในตำบลนี้นะคะ ก็มีeating nothing นะคะ มีโซน view name นี่จะเป็นชื่อสถานที่ที่เรา มาพิกัดมานะคะ ก็จะมีวัดแล้วก็โรงเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าในเขต buffer ก็จะมีที่พบก็คืออาจจะมีวัดพวกสำนักสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโรงเรียน มีเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่อยู่ในเขต buffer ที่เป็นตรงบริเวณถนนเพชรเกษมอะค่ะ เพราะว่าจะมีบางส่วนที่เป็นถนนเพชรเกษมตัดผ่านมานะคะ แล้วก็ส่วนตัว field ตำบลอำเภอ แล้วก็ province นะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลมี น้อยนะคะ เราก็เลย ไม่ได้ใส่โค้ดให้อีก field นึงนะคะ ก็เลยอาศัยว่าพิมพ์เป็นเทคออกมาเลยนะคะ ส่วนป๊อปนะคะก็เป็นจำนวนประชากรที่ blank ไว้ก็คือว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีข้อมูลนะคะ ไม่สามารถหาข้อมูลได้ก็เลย blank ไว้ ส่วน house นี้เป็น อย่างเช่นถ้าเป็นหมู่บ้านนะคะ ที่เรามีข้อมูลนะคะ เราก็จะใส่จำนวนข้อมูลไปค่ะ แล้วก็เดทนี้จะเป็นวันที่เก็บข้อมูลค่ะ แล้วก็จะมี remark นะคะว่าเรา mark พิกัดณตำแหน่งไหนนะคะ ค่ะอย่างบริเวณนี้นะคะเป็น บ้านโค้งเขาใหญ่ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่เขียนนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ไปด้วยพี่เขาบอกว่า มันมีแบ่งเป็นสองฟากด้วยค่ะ เราก็เลยยึดฟากที่อยู่ที่เราใช้เดินทางค่ะ คือฟากฝั่งทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลือกมาพิกัดตรง สหกรณ์โคนมอะค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ หมู่บ้านโค้งเขาใหญ่อะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดการทางชะอำนะคะ ซึ่งจะติดกับ เลยจากที่ทำการเทศบาลท่ายะ นายางค่ะ ค่ะบริเวณนี้จะเป็น วัดถ้ำแจงนะคะ ซึ่ง ถ้าเดินไปตรงพระพุทธรูปที่อยู่สูงๆนะคะ หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้ามันจะมีสระน้ำกั้นนะคะ แล้วก็ต้นไม้ขึ้นทึบ ก็คือถ้าเดินข้ามฝั่งไป หลวงพ่อบอกว่าเป็นแนวเขตของ วนอุทยานค่ะ ก็เลยมาบริเวณลานวัดตรงหน้าศาลพระแม่พันธุรัตน์มาค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มเราก็มีเท่านี้ค่ะ เอ้ยเหลือวิดีโอค่ะ
ก็แบ่งหน้าที่กันทำนะฮะต้องขอบคุณคุณชนากรซึ่งเป็นคนขับรถและเจ้าของรถในการนำพวกเราไป แล้วก็ส่วนน้องผู้หญิงสองคน มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้สูงมาก ส่วนของผม ยังเด็กน้อยครับ <laughs> ประสบการณ์ด้านนี้ยังน้อยมาก จึงต้องอาศัยความรู้ความชำนาญจากน้องทั้งสองในการทำข้อมูลที่นำโชว์ ส่วนผมก็ถ่ายรูปในพื้นที่ แล้วนักบินเรามือใหม่ครับ เครื่องบินเราเก่าก็จริง แต่ว่านักบินเรามือใหม่มาก อาจจะเวียนหัวสักเล็กน้อยครับ แล้วก็คราวหน้าเราจะปรับปรุงให้เครื่องบินก็ใหม่ นักบินก็มีประสบการณ์สูงขึ้นครับ มันเป็นความพยายามที่เราจะนำเสนอว่าเรามีความตั้งใจ อีกไม่เกินนาทีครับคงจะครบรอบ